วันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกวันบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 การพระราชพิธีสำคัญในวันที่ 4 พฤษภาคมประกอบด้วย พิธีสงฆ์พระมุรธาภิเษก พิธีถวายน้ำอภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์และได้มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งพระราชสัตยาธิษฐานจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองราชอาณาจักรไทยโดยทศพิธราชธรรมจริยา นับเป็นวันมหามงคลของชาติและวันบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี นับเนื่องแต่นั้นมาจึงกำหนดให้วันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลในรัชกาลปัจจุบัน ที่มาของพระราชพิธีฉัตรมงคลนั้นแต่เดิมเป็นพิธีของเจ้าพนักงานในพระราชฐานที่มีหน้าที่รักษาเครื่องราชูปโภคและพระทวารประตูวัง ได้จัดการสมโภชสังเวยเครื่องราชูปโภคที่ตนรักษาทุกปีในเดือน 6 จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์ ได้ทรงรับบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2393 ต่อมามีพระราชดำริว่าวันบรมราชาภิเษกเป็นมหามงคลสมัยที่ควรแก่การเฉลิมฉลองในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน จึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการ และควรที่จะมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรให้เป็นสวัสดิมงคลแก่ราชสมบัติ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและพระราชทานชื่อว่าพระราชพิธีฉัตรมงคล พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์จึงทรงประกอบพระราชพิธีฉัตรมงคลเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกสืบมา ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 และจัดงานพระราชพิธีฉัตรมงคลในวันที่ 5 พฤษภาคมของทุกปี นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรเพื่อให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชได้เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อวันฉัตรมงคลเวียนมาบรรจบครบรอบปีจึงเป็นวันมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยจะได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้